สวัสดีครับเพื่อนๆผู้นิยมสะสมพระเครื่องครับ ลูกศิษย์หลวงปู่แผ้วทุกท่านทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นวันแรมหนึ่งค่ำ นะครับเดือนสิบเอ็ดก็จะเป็นวันที่ ทำบุญตักบาตรเทโวนะครับวันวันที่ พระพุทธองค์นะครับท่านเสด็จลงจากสวรรค์นะครับ หลังจากไปโปรดพระพุทธมารดานะครับที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ วันนี้ก็ ทุกท้องที่นะครับทุกวัดนะครับพุทธศาสนิกชนทุกท่านก็ไปทำบุญตักบาตรเทโวนะครับก็จะเรียกว่าเป็นวันพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับถ้ามีการปลุกเสกพระเครื่องวัตถุมงคลในวันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นเรียกว่ารุ่น ปางเปิดโลกนะครับมีพระเกจิอาจารย์ หลายท่าน นะครับ หลายองค์ท่านก็ปลุกเสกวัตถุมงคลในวันนี้นะครับ สำหรับ ต่อจากนี้ไปนะครับหลังจากวันออกพรรษาแล้วนะครับก็ภายในหนึ่งเดือนนะครับทุกวัดก็จะ เป็นทำบุญทอดกฐินนะครับ แต่ละวัดก็จะมีการกำหนดนะครับ กำหนดวันทอดกฐินนะครับได้หนึ่งครั้งนะครับภายในหนึ่งเดือนนะครับ วัดที่จะ มีงานทอดกฐินได้ก็จะต้องมีพระภิกษุอย่างน้อยห้ารูปขึ้นไปนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาดู พระเครื่องวัตถุมงคลกันเลยนะครับวันนี้ลุงโตก็จะ เปิดเป็นรุ่น ยันสวนเสาห้านะครับเป็นรุ่นยันสวนเสาห้านะครับเป็น รุ่นที่ ลูกศิษย์นะครับ ตามหากันเยอะมากเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับรูปไข่ขนาดใหญ่ ก็จะอยู่ในกล่องนะครับกล่องสีแดงนะครับ คือตัวเหรียญกับกล่องนี้จะวางไม่ไม่ได้อยู่ภายในกล่องได้นะครับเหรียญรุ่นนี้เพราะว่า เหรียญนี้จะใหญ่นะครับใหญ่ ใหญ่กว่าใหญ่กว่ากำมะหยี่นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าเหรียญอยู่ในกำมะหยี่ได้พอดีนี่เหรียญเก๊เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็พุทธาภิเษกนะครับในวันที่ห้าเดือนเดือนห้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ เป็นฤกษ์ทางสุริยคตินะครับ ก็ดาวเสาร์นะครับซึ่งเป็นดาวที่มีอิทธิพลนะครับ ก็ทำให้เชื่อว่าถ้าปลุกเสกพระเครื่องวัตถุมงคลในวันเสาร์ห้านะครับเสาร์ห้าเดือนห้า ก็จะทำให้มีพุทธคุณแรงนะครับพุทธคุณแรง พุทธคุณมหาอุดนะครับเหนียวคงกระพันนะครับ รุ่นรุ่นนี้ก็เป็นที่โด่งดังเยอะนะครับผู้ที่ใช้ มีบูชารุ่นเสาห้านี้นะครับก็ มีประสบการณ์เยอะมากนะครับหลายท่านก็บอกว่าเงินทองไม่เคยขาดมือเลยนะครับถ้าแขวนพระรุ่นนี้นะครับ นอกจากความเป็นมหาอุดคงกระพันนะครับรุ่นนี้ก็พุทธคุณ เรียกว่าแรง แรงจริงนะครับรุ่นนี้ องค์นี้ก็เป็นถือว่าเป็นองค์สวยแชมป์อีกองค์หนึ่งนะครับที่ลุงโตก็ ไปหามาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับแล้วแต่ท่านใดจะเช่าบูชาก็ ก็แล้วแต่ละท่านนะครับ ก็จะส่องให้ชมกันชัดๆเลยนะครับ เหรียญเสาห้านะครับเพื่อนๆก็มีคนโดนกันเยอะนะครับเหรียญเสาห้าแต่ว่าถ้าถ้าเหรียญแท้เนี่ยมอง มองมอง มองแล้วเราก็จะสัมผัสได้เลยนะครับว่า เหรียญแท้ก็ แทบจะไม่ต้องส่องนะครับเหรียญแท้จะจะชัดนะครับโค้ดโค้ดหลวงปู่แผ้วมุมนี้ก็จะชัดสามารถมองด้วยตาเปล่าแล้วก็อ่านตัวเลขออกได้เลยครับคือถ้าอ่านไม่ออกเบอร์เบอร์นี่คือเหรียญเกนะครับซึ่งก็มีอยู่เต็มสนามนะครับโค้ดก็จะเป็นผอพึ่งนะครับม้วนเป็นเลขห้าเป็นยันเทาะนะครับ ม้วนๆนะครับก็มองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นนะครับ พื้นผิวเหรียญนะครับดูรวมๆผิวเหรียญนี่ก็จะมนมนนะครับเรียบใสนะครับเรียบใส ถ้าสวยๆเดิมๆนะครับก็จะออกเป็น สีนี้นะครับเก็บไว้นานๆถ้าโดนสัมผัสอากาศก็จะมี ออกส้มๆขึ้นมานิดนึงนะครับ เหรียญก็หนานะครับเป็นเหรียญหนาใหญ่ใหญ่มากเลย มีรายละเอียดการส่องอยู่นะครับจุดจ่ายตังต่างๆครับลุงโตก็เคยบอกนะครับหูเหรียญสองข้างนะครับส่วนเว้าสองข้างนี้จะไม่เท่ากันนะครับเหรียญแท้นะครับ มุมนี้ก็จะโค้งเว้าเข้าไปนิดนึงส่วนมุมนี้ก็ เฉียงขึ้นไปนะครับเหรียญแท้จะ ตรงหูเหรียญตรงมุมนี้นะครับจะไม่เท่ากัน องค์นี้ก็ สวยใสงดงามมากเลยนะครับองค์นี้ ถ้าสวยๆปัจจุบันนี้ก็เล่นกันอยู่ที่ เจ็ดแปดพัน แล้วครับ เจ็ดแปดพัน เหรียญนี้ก็ ถือว่าสวยแชมป์เลยนะครับจุดจ่ายตังค์นะครับท่านก็ส่องดูภาพรวมๆก่อนนะครับ ดูรวมๆนะครับ ผิวใสนะครับผิวใส ส่องดูโค้ดนะครับอ่านออกนะครับเป็นโค้ดเรียวๆจำโค้ดให้ดีนะครับ เส้นเส้นหน้าผากจะมีสองเส้นใหญ่นะครับเป็นร่อง จะไม่ไม่ไม่ใช่เส้นนูนขึ้นมานะครับเส้นหน้าผากของ หลวงปู่นะครับจะเป็นร่องลึกลงไปนะครับแล้วก็จะมีเส้นเล็กๆตรง หางคิ้วขวามุมนี้นะครับ จะมีกลุ่มเส้นเล็กๆเป็นร่องนะครับลุงโตก็ใช้จุดนี้เป็นจุดจ่ายตังค์เลยนะครับถ้าถ้าส่องเจอก็เหรียญแท้นะครับนอกจากดู จุดอื่นๆในภาพรวมๆนะครับ เหรียญต่อไปก็จะขอเรียงตามพศเช่นเดิมนะครับอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เหรียญร่มเย็นนะครับที่ปลุกเสกหนึ่งไตรมาสในกุฏิหลวงปู่นะครับเป็นทองแดงลมดำหนาๆนะครับ สังคตินูนๆนะครับ ห่วงก็จะเจาะรูเล็กๆนะครับถ้าห่วงกว้างๆนะครับคือเหรียญเกตนะครับตรงนี้ก็จะต่อโค้ดระฆังนะครับตรงนี้เห็นเห็นเม็ดตรงหัวระฆังเลยนะครับเหรียญร่มเย็น ราคาเช่าบูชาก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเหรียญร่มเย็น เรียงตามพศต่อเลยครับ ใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับใบขี้เหล็กหนุนดวงลุงโตหยิบก่อนนะครับเพื่อนๆครับ มีเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงเนื้อฝาบาทที่ ตู้วัตถุมงคลที่วัดหนองพงนกครับรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์นะครับที่คุณจรัญนะครับโดนยิงถึงห้านัดนะครับ ก็โดนลำตัวสามนัดนะครับก็ไม่ทะลุเข้าไปในผิวหนังเลยนะครับเหรียญ เหรียญรุ่นนี้ถ้าเป็นประสบการณ์ก็จะเป็น ทองแดงลมดำนะครับหรือหรือสำริดนะครับ สำริดที่มีส่วนผสมของ ทองแดงกับดีบุกนะครับถ้าเป็นทองแดงลมดำก็จะเป็นประสบการณ์นะครับ ก็เป็น พิมพ์ใหญ่นะครับมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับสำหรับลุงโตก็จะเล่นพิมพ์ใหญ่เป็นหลักนะครับเนื่องจากพิมพ์พิมพ์ใหญ่นี้สร้างจำนวนแน่นอนนะครับแล้วก็เล่นเล่นแล้วก็ จบนะครับดูตำหนิดูเหรียญแท้ได้ชัดเจนครับ ก็จะขอให้เล่นเลยเล่นพิมพ์ใหญ่เป็นหลักเลยนะครับ ทองแดงก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ฝาบาทนะครับฝาบาทเป็นชุดประสบการณ์นะครับถ้าสวยๆพร้อมกล่องนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีมีไม่มีกล่องก็มีนะครับทองแดง ก็สวยๆนะครับเดิมๆถ้าไม่มีกล่องลุงโตก็เอา หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับไม่มีกล่อง ฝาบาทก็ ไม่มีกล่องก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับก็ สวยๆนะครับใบขี้เหล็กหนุนหนุนดวงรุ่นประสบการณ์ดังออกที่วัดหนองพงนกนะครับ รุ่น ต่อไปนะครับ มาปีห้าสี่เลยนะครับ ห้าสี่เป็นเสมาเต็มองค์รุ่นแรกนะครับเสมาเต็มองค์รุ่นแรกนะครับถ้าเป็นเนื้อทองแดงจะเป็นทองแดงผิวไฟนะครับเสมาเต็มองค์กล่องจะเป็น เป็นกล่องแบบนี้นะครับกล่องกำมะหยี่พื้นสีน้ำเงินนะครับ จุดใจตั้งซองที่หูเหรียญนะครับจะเหมือนกันทุกเนื้อเลยครับเพราะว่ารุ่นนี้ก็สวยคมชัดนะครับสร้างสร้างน้อยนะครับเสมาเต็มองค์ สร้างเนื้อทองแดงนี่ก็ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเนื้อทองแดงเนื้ออื่นก็สร้างน้อยครับเนื้อละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ โค้ดจะเป็นโค้ดโค้ดตัวเลขไทยมุมนี้นะครับโค้ดตัวเลข ไทยแล้วก็โค้ด ผอปะวะโลตรงสังคติหลวงปู่นะครับ สอง สองดูจุดจ่ายตังก็ซอกแขนจะมีเส้นเล็กๆตรงนี้ครับตรงตรงนี้นะครับตรงข้อศอกสี่ สามสี่เส้นมุมนี้นะครับ จะต้องมีทุกเหรียญนะครับหูเหรียญก็เป็นเอกลักษณ์ครับจะเป็นลายๆอยู่นะครับตรงหูเหรียญเพื่อนๆส่องดูได้เลยนะครับ เป็นเสมาเต็มองค์รุ่นแรกของวัดลังหมันเลยนะครับรุ่นนี้ พื้นด้านหลังก็ด้านหลังจะเรียบนะครับขอบด้านมุมนี้ก็จะปิ้นเล็กน้อยนะครับปิ้นออกมาเล็กน้อยนะครับ ทองแดง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีราคาเช่าหากันอยู่นะครับ เอาปาก้าเอาปาก้านี่ก็สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับต่อโค้ดเลขไทยมุมนี้นะครับ องค์นี้ก็เลขสามหลักนะครับโค้ดผอปะวะโลมุมนี้นะครับแล้วก็ ส่องดูตำหนิจุดจ่ายตังตามที่ลุงโตบอกนะครับราคาเช่ากันปัจจุบันนี้ก็ สองพันห้าร้อย ครับ ปีห้าห้าเป็นเหรียญเราสู้นะครับเพื่อนๆครับ เหรียญเราสู้นะครับที่สร้างแจกทหารในภาคใต้นะครับ สร้างในช่วงปีใหม่นะครับ ของปีห้าห้านะครับเดือนมกรานะครับออกในเช่าบูชายี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้ารุ่นนี้ก็มีประสบการณ์นะครับมีข่าวมีมีภาพข่าวอยู่นะครับ มีทั้งทหารเอาไปลองก็มีนะครับ ลองแล้วยิงไม่ออกนะครับอันนี้สวยๆเหรียญโอ้เหรียญนี้สวยมากเลยนะครับเหรียญนี้สวยๆเดิมๆอยู่ในกล่องเลยนะครับเหรียญนี้ โค้ดเป็นฉัตรนะครับแล้วมีผอพึ่งอยู่ข้างในนะครับ ถ้ามีกล่องสวยๆก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ มีไม่มีกล่องด้วยนะครับ ไม่มีกล่อง ที่แจกทหารนะครับใส่ซีลพลาสติกอย่างเดียวนะครับ เหรียญนี้ก็ยังยังสวยอยู่นะครับเก็บไปนานๆก็จะเริ่มออกสีออกจะเป็นส้มทองแล้วนะครับ องค์นี้ก็พัน พันสามร้อยบาทนะครับไม่มีกล่อง ปีห้าห้าก็มีใบสาเกนะครับใบสาเกก็มีให้เพื่อนได้ชมทุกเนื้อนะครับใบสาเก ใบสาเกทองแดงนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับใบสาเกทองแดง จะใสนะครับใบสาเกทองแดงเหรียญแท้ๆนะครับอยู่ในกล่องนี้ครับเหรียญแท้จะใสมากเลยนะครับ ใสเงาเลยนะครับ มีอักขระยันต์นะครับด้านหน้าหลวงปู่นะครับแล้วก็อักขระยันต์ตัวยะอยู่ตรงหูเหรียญนะครับ ใบสาเกทองทองแดงนี้ก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ใบสาเกนวะองค์นี้สวยหายากมากเลยนะครับใบสาเกนวะเหรียญประสบการณ์สูงมากเลยนะครับใบสาเกประสบการณ์เกิดขึ้นมากมายนะครับ ใบสาเกนวะนี่ก็หายากนะครับองค์นี้น่าจะเป็นเลขสามหลักนะครับ องค์นี้เลขสี่หลักนะครับมีมีเบิ้ลแปดตรงกลางนะครับองค์นี้มีแปดแปดตรงกลางด้วยนะครับองค์นี้ หกพัน บาทนะครับราคาเช่าหากันอยู่นะครับ ปีห้าห้าก็สามรุ่นดังๆนะครับปีห้า เอ่อแล้วก็เสาห้าลุงโตก็แจ้งไปแล้วนะครับปีห้าหกต่อเลยนะครับปีห้าหกก็ ใบขี้เหล็ก รุ่นสุดท้ายปีห้าหกเนื้อทองแดงนะครับ กล่องเดิมซีลเดิมนะครับ เช่ากันอยู่ที่ สามพัน นะครับ พิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กก็ สองพัน นะครับพิมพ์เล็ก ใบขี้เหล็กสอทอที่สร้างพิธีใหญ่นะครับเนื้ออัปปาก้า อัปปาก้าสวยๆนะครับ อัปปาก้าก็จะเป็นตอกโค้ดเข้ามาพิเศษแล้วก็ตอก run number เป็นเลขอาราบิกมุมนี้นะครับ อัปปาก้านี่ก็ตามยอดจองนะครับอยู่ในชุดแถมถ้าสั่งชุด ที่เป็นเหรียญเงินนะครับเหรียญเงินหรือชุดที่เป็นมีนวะหน้าทองคำนะครับก็จะแถมอัปปาก้านะครับหกเหรียญตามยอดจองนะครับ ตัวเลขก็จะรันถึงเท่าที่เห็นก็ถึง สามหมื่น เลยนะครับอัลปาก้า กับทองแดงนะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่มากเลยนะครับรายได้สร้างโรงพยาบาลที่คลองสามวานะครับแปดสี่พรรษามหาราช ห้าหกก็มีครบทุกเนื้อเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็ถามสอบถามมาได้นะครับนวะก็ สองพัน นะครับ เงิน เงินเลขสวยนะครับเงินเลขสวยก็ สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็เงิน เงินลงยาแดงลงยาเขียวนะครับเลขสวย สี่พันห้าร้อย นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามราคาต่อรอง ได้นะครับ บางรุ่นบางองค์ลุงโตก็ลด ลดได้ทุกรุ่นทุกองค์นะครับเท่าเท่าที่ต้นทุนก็จะต้องบวกกำไรบ้างนะครับกำไรบ้างนิดนิดหน่อยครับ ปาดตาลนะครับย้อนกลับมาปีห้าสี่อีกนิดนึงครับ วันนี้ก็มีปาดตาลให้ชมสวยๆเป็นเงินลงยาเขียวนะครับ ปาดตาลเงินลงยานี่สร้างจำนวน หกพัน เหรียญนะครับ run number ตั้งแต่ หนึ่งถึง หกพัน เลยนะครับแต่ว่าก็จะ คะสีกันไปนะครับสามสีสีละ สองพัน หมายเลขนะครับ นี้องค์นี้ก็สวยๆนะครับเงินลงยาเขียว เช่าหากันอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ครับ มาปีหกสองกันเลยนะครับเพื่อนๆหกสองนะครับ หกสองเริ่มจากเม็ดแตงนะครับเม็ดแตงแปดรอบนะครับ หกร้อยบาทรวมส่งนะครับมีการก็เช่ากันอยู่ที่ประมาณนี้นะครับหกร้อยบาทรวมส่ง ปกแปดรอบนะครับปกแปดรอบพระนาคปกแปดรอบนะครับห้าร้อยบาทรวมส่งพร้อมกล่องครับ เจริญพรนะครับเหรียญต่อไป เจริญพรผิวลุงนะครับทองแดงเหรียญหนาๆเลยนะครับ เจริญพร จะเป็นผิวลุงนะครับทองแดงลักษณะก็จะเป็นเหรียญหนาครับมันอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ สามพัน บาทครับ เสมานะครับเสมาทองแดงพร้อมกล่อง เสเสมาเจ้าสัวนะครับก็จะไม่รันหมายเลขนะครับถ้าทองแดงถ้าเป็นฝาบาทไปก็จะมีหมายเลขนะครับ พร้อมกล่อง สวยๆนี้ก็พันสามนะครับ ยังมีเช่า แบบไม่มีกล่องลุงโตมีนะครับแบบไม่มีกล่อง ก็ขอ หนึ่งพันหนึ่ง นะครับแบบไม่มีกล่องนะครับแบบไม่มีกล่องก็ราคา ราคาปัจจุบันก็ขยับไปเยอะนะครับรุ่นนี้ที่ ราคาเช่าบูชาทำบุญที่ตู้ของวัดก็ สองพัน แล้วนะครับ อันนี้ไม่มีกล่องนะครับก็ขอเป็น หนึ่งพันหนึ่ง นะครับ เสมาเพื่อนๆก็มีเหรียญเก๊แล้วนะครับทองแดง ส่องดูนะครับตามขอบเหรียญถ้าเหรียญแท้จะเป็นลายๆอย่างนี้นะครับเป็นลายๆเป็นวง วงวงอยู่ตามหูเหรียญแล้วก็ขอบเหรียญนะครับ ยังยังเก๊ยังยังไม่ถึงเกรด A นะครับเหรียญเก๊ที่ออกมามีแค่บล็อกเดียวนะครับ อันนี้ดูง่ายนะครับเหรียญแท้ก็จะพื้นใสๆเลยนะครับพื้นใสๆ มีพิเศษมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็น องค์นี้ขอเป็นพันสองนะครับ เป็นพายเงินอยู่ตรงนี้นะครับพายเงินอยู่ตรงขอบเหรียญนะครับ สวยใสนะครับ พายเงินแล้วก็มีพายส้มขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นสีเงินเลยนะครับขึ้นมามุมนี้มีพิเศษอยู่แต่ว่าองค์นี้ไม่ไม่ไม่มีกล่องนะครับก็ได้มาแบบนี้นะครับก็ ขอเป็นพันสองนะครับ เนื้อเงินก็มีนะครับเสมาแปดรอบเนื้อเงินสวยๆพร้อมกล่องนะครับ แปดพันห้าร้อย นะครับเนื้อเงินในปัจจุบันนี้นะครับเช่าหากันอยู่ที่ราคานี้นะครับ เหนือฝาบาทนะครับฝาบาทก็มี สองพัน นะครับ แล้วก็มีฝาบาทที่ไม่แกะซีลก็มีนะครับเพื่อนๆที่อยากจะไปลุ้นหมายเลขนะครับ อยากไปลุ้นหมายเลขก็มีฝาบาทแบบไม่แกะซีลนะครับ มีแบบไม่แกะซีลด้วยนะครับอยากไปลุ้นหมายเลขเก็บเก็บไว้เป็น สะสมไว้เป็น บูชานะครับ ลุ้นลุ้นหมายเลขนะครับก็ สองพันห้าร้อย บาทครับ ฝาบาทนวะนะครับฝาบาทนวะ นวะนี่เหรียญหนามากเลยนะครับฝาฝาบาทนวะ สร้างน้อยมากนะครับฝาบาทนวะจะจะสร้าง สร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยหายากนะครับตอนนี้ก็ราคาก็เช่ากันอยู่ที่ หกพัน ครับ ปี หกสาม เลยนะครับลาภผลพูนทวีนะครับเหรียญที่ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่ เช่าบูชากันเยอะนะครับราคาขยับไปกันเร็วมากแล้วนะครับราคาจองห้าร้อยนะครับปัจจุบันนี้ก็ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ก็มีเห็นกันเช่าเช่ากันแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้ ลาภผลพูนทวีนะครับซึ่ง ก็ลูกศิษย์ก็เชื่อว่ามีพุทธคุณทางด้าน โชคลาภเมตตามหานิยมนะครับเหมือนเหมือนรุ่นมั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆนะครับเป็นเหรียญหนามีน้ำหนักนะครับรุ่นนี้ สวยมากเลยนะครับ เหรียญทั้งทองแดงแล้วก็ทองฝาบาทนะครับ ทองแดงก็ไม่ไม่ได้ตอกโค้ดนะครับพุทธาภิเษกใน วันที่เก้าเดือนเก้าที่ผ่านมานะครับฤกษ์มงคลอย่างยิ่งเลยนะครับ มีอักษรลาภผลพูนทวีมุมนี้นะครับพิเศษแล้วก็ตอกโค้ด ผอพึ่งเล็กๆตรงนี้นะครับลาภผลพูนทวีครับก็จะมีโค้ดทองแดงนะครับ หนา ขอบเหรียญหนานะครับหนาหนามีน้ำหนักนะครับ เป็นเหรียญที่เรียกว่าเป็นลายเส้นนะครับส่องดูนะครับรุ่นนี้เอียงดูจะเป็นลายเส้นเลยนะครับ ผู้ที่ออกแบบแม่พิมพ์ได้ สวยงดงามมากเลยครับ บอมยากมากเลยนะครับเหรียญนี้ ถ้าท่านใดยังไม่มีก็เก็บเช่าบูชานะครับโดยโดยเฉพาะ เพื่อนๆที่ทำมาค้าขายนะครับ ก็เลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับเหรียญนี้ ฝาบาทก็เริ่มหายากนะครับฝาบาทนี้จะสวยเหมือนทองคำเลยนะครับเป็นเหรียญที่เนื้อฝาบาทสวยมากเลยครับเท่าที่ลุงโตจับมาทุกหลายๆรุ่นนะครับ ถ้าเป็นลาภผลพูนทวีปีหกสามที่ปลุกเสกวันที่เก้าเดือนเก้าที่ผ่านมานี้ก็ เนื้อฝาบาทนะครับจะสวย สวยเหลืองนะครับเหลืองมันเหลืองเหมือนเราจับทองคำเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้ราคาเช่ากันก็อยู่ที่ สองพันแปดร้อย ครับ ครบถ้วนครับเพื่อนๆครับสำหรับ ท่านใดที่ สนใจเช่าวัตถุมงคลนะครับก็แอดไลน์ลุงโตมาได้เลยนะครับใต้คลิปลุงโตเก้าเก้าเก้านะครับก็ ยินดีจัดส่งให้ทุกท่านทุกคนนะครับไม่ว่าพระจะราคาเท่าไหร่นะครับก็จะ จัดส่งแล้วก็ติดตาม หมายเลขพัสดุนะครับให้ถึงมือทุกท่านทุกคนนะครับอย่าง รวดเร็วนะครับลุงโตก็ส่งได้ถึงกันสามทุ่มทุกวันนะครับปัจจุบันไปรษณีย์ของ เอกชนนะครับก็เปิดทำการถึงสามทุ่มนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ